เธอคือลม
กรุงเทพมหานคร เสนอ
ให้ฉันได้ออกไปและมีชีวิต
ส่องกล้องมองกรุง
งาม
เพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากสถานพยาบาล หรือไม่สะดวกในการเดินทางไปรับบริการที่สถานพยาบาล ให้สามารถเข้าถึงการบริการด้านการแพทย์ และสาธารณสุขอย่างทั่วถึง กรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัย จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์และสาธารณสุขเคลื่อนที่ให้บริการเชิงรุกแก่ประชาชนจำนวน 12 ครั้ง โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้จัดไปแล้ว 2 ครั้ง ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกช่วยสร้างเสริมคุณภาพชีวิต และส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอ ซึ่งการออกให้บริการนั้นได้จัดเป็นขบวนรถโมบายสุขภาพเคลื่อนที่ 8 คันประกอบด้วย 1. รถคลายเครียดเคลื่อนที่ให้บริการปรึกษาแนะนำการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต และบริการอื่นๆ 2. รถเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ตรวจค้นหาวัณโรค 3. รถทันตกรรมเคลื่อนที่ 4. รถสัตวแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยง การทำหมัน จดทะเบียนและฉีดไมโครชิป 5. รถสร้างสุขภาพเคลื่อนที่ บริการตรวจมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก 6. รถตรวจการได้ยิน 7. รถสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสุข ให้ความรู้เรื่องการป้องกันยาเสพติด และสื่อเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย และ 8. รถตรวจคุณภาพอาหารเคลื่อนที่ บริการตรวจคุณภาพอาหาร และตรวจหาสารปนเปื้อนในอาหาร นอกจากนี้ยังมีหน่วยแพทย์ออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และตรวจคัดกรองความเสี่ยงสุขภาพ อาทิ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีทั่วหน้า สมดังนโยบายทั้งชีวิตเราดูแลของกรุงเทพมหานคร
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ